แค่ไม่ต้องผ่าศพ
แล้ว
ผู้ช่วยแพทย์
แล้วแล้วพี่จบแล้วใช่ไหม
อืมจบแล้ว
แล้วแล้วแล้วได้ใส่ชุดคุยป่ะ
ฮะ
ได้ใส่ชุดคุยป่ะ
พี่ไม่ไม่กล้าไปทำงานโรงพยาบาลไง โรงพยาบาลที่คนตายมากที่สุด
ไม่ไม่หมายถึงตอนจบอะตอนจบอะ
รู้จักชุดคุยไหมเนี่ย
รู้จักดิ
ตอนจบ
คือชุดอะไร
มีมีภาพอยู่
ไหนไหนไหน
ทำกลางสายฝน
ผู้ช่วยหมอ
โดนกูอุ้ยเฮ้ยเฮียแล้ว
เอ้าของใครโอ้ย เกือบหำอ่ะ
ไหนพี่รูปไหนรูปอ่ะตะกล้องตะกล้อง เฮ้ยมายืนยืนนิ่งยืนนิ่งเฮ้ย
หารูปอะไรอยู่ครับพี่เจล
หาอยู่หาอยู่หนึ่งสักครู่
ครับผม
ครับผม นี่
ไหนรูปตอนเรียนจบเนี่ยพี่
นี่
ไหนไหนชุดคุย
พี่มีหลักฐานครับ
ไหนครับขอขอถ่ายหน่อยครับ
พี่มีหลักฐาน
โอ้ย
โอ้ยหำอีกแล้วไอ้นี่ชอบเล่นหำไอ้เนี่ย
ไหนไหน
ก๊อตอย่าเล่นหำมันไม่
ไหน
นี่ชุดคุย
ดี ชอบเล่นหำ
ไหน เอาไม่ไม่มีรูปถือดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้ถือทำไมไม่ได้ไปจีบสาว
เอ้า เฮ้ย ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ล้วงอีก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก๊อตแม่งเตะจะโดนหำ
พี่เจล
มีมีมีรูปอื่นอีกไหม
ฮะ คุยก็ถ่ายกันรูปเดียวดิ ชุดคุยอ่ะเขาถ่ายกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รูปเดียว
ชุดคุย
เออ คุยก็ถ่ายกันรูปเดียวดิ
บ้าเบบเบบอธิบายดิ
พี่เจล ปีแรกเรียนอะไร
หึ
ปีแรกเรียนอะไร
อธิบายเขาที่ชุดคุยอ่ะ
พวกเลขอ่ะ
แล้วปีสองอะ
ปีที่สองเหรอ ก็พวกวิธีการรักษา
อ้าว
ยาที่ใช้รักษา การรักษา
มากูคิดเกมได้ละ
แล้วก็หลังๆ อีกหลังก็ศัพท์แพทย์ศัพท์แพทย์แล้วก็
มึงอยู่คนละฝั่งกับกูเลย แล้ว
ไอ้พวก
กูบอกหยุดมึงก็หยุด
เรียนศัพท์แพทย์
แล้วกูจะหยุด
แล้วก็วิธีบริหารองค์กร จิตวิทยาอะไรเงี้ยวิทยา
อ้าวมันมันไม่ได้เรียนหกปีเหรอ
ฮะ
มันไม่ได้เรียนหกปีเหรอ แพทย์
อ๋อของพี่ผู้ช่วยผู้ช่วยแพทย์
ผู้ช่วยแพทย์ใช่ไหมอ๋อโอเค
ผู้ช่วยหมอสี่ปี
สี่ปี
ไม่กล้าผ่าศพ
มึงจะเตะใส่กูไหม
ครับทำไมครับ
แล้วโบมึงได้โบก็เตะ
กลัวกลัวเชื้อโรคใช่ไหม
อืม ถ้าไปยุ่งกับศพนี่มันหกปีแต่ว่าพี่ก็เอาแบบ
อ่า
หลักสูตรสี่ปี หลักสูตรรองลงมา
อ่า
สี่ปีไม่ต้องผ่าศพ
ยากไหมเรียนยากไหม
ก็พี่ก็ไม่ยากนะแต่ว่าเรียนยากคนบอกเรียนโคตรยากเลย
แล้ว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 
อะไรตกลงยากหรือไม่ยาก
โคตรยาก
กูหักลงนี่
พี่อะพี่ว่าไม่ยากพี่ว่าไม่ยาก
อ่า
แต่คนอื่นบอกเรียนโคตรยากเลยคนอื่นบอกเรียนยาก
อ่าโอเค
เอาแป๊บนึงลองก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงก่อน
คนอื่นบอกเรียนโคตรยาก
อ่า
ไปเห็นจะไปทางนู้นเนี่ยแต่กูไปอย่างนี้ไม่ต่าง
เออกูก็ไปอย่างนี้
ก็นั่นแหละต่างที่ไม่ต้องมีผ่าศพไม่ต้องผ่าศพแค่นั้นแหละ
อ่า
ต่างที่ไม่ต้องผ่าศพแค่นั้นแหละ
โอเค
ถ้าตัวเต็มมันต้องผ่าศพต้องมายุ่งกับศพได้ไง
อ่า
เออพี่กลัว ก็เลยไม่ต้องผ่าศพเอาแบบไม่เรียนหลักสูตรที่ไม่ต้องผ่าศพ
อ่า โอเค
นี่รู้กันหมดแล้ว
แล้วตอนนั้นพี่เออ
ดูกันหมดแล้วใช่ไหมคุย
ดูหมดแล้ว แล้วตอนนั้นพี่เข้าได้ไง
ฮะ
สอบสอบเข้ายังไง หรือว่ายื่นหรือว่ายังไง ช่วงนั้นพี่เข้ามหาลัยจะเรียน
ตอนนั้นน่ะเหรอ
หลักสูตรอ่า พี่พี่ทำไง
ก็เขาเรียกมีเกียรติบัตรอะ
เกียรติบัตรอ๋อใช่
มี
ยื่นยื่นใช่ไหมไม่ได้สอบเข้าหรือว่าอะไรไหม
ก็ไปสอบ ไอ้ที่มัน
ข้อเขียนอะไรมาเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ที่สอบแข่งขันเนี่ยมันจะมี
อ๋อสอบสอบอ๋อโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว
คล้ายๆเป็นสอบแข่งยื่นไอ้ที่มันสอบแข่งขันน่ะ ที่เป็นสอบแข่งขันทุนไปเรียนเมืองนอกเงี้ย
อ่า
ทุนไปเรียนเมืองนอกเงี้ย แล้วก็พวกเกียรติบัตรที่ทำอะไรที่มัน ไอ้ไอ้พวกรางวัลพิเศษอะไอ้รางวัลอะไอ้ประเภทเกียรติบัตรไปสอบแข่งขันอะที่ต่าง
อืม อืม
ไม่เป็นรถเป็นไง
ครับผม
ๆอืมครบ
ครับ
เรื่องเกียรติบัตรรางวัลที่ไปสอบแข่งขัน
แล้วตอนจบพี่ไม่รับเกียรติบัตรอ่ะ
อ่า
ฮะเพราะยับปริญญา
เออนั่นแหละไม่รับอ่ะ ไหนอ่ะไม่มีรูปอ่ะ
ถ่ายชุดคุยอย่างเดียวก็พอละเอ้าขี้เกียจเก็บขี้เกียจหา
ไม่ไม่มีญาติพี่น้องอ่ะ
ขี้เกียจหาโหต้องเตรียมตั้งแต่ตีสามเลยนะ
อ่ะก็ก็ก็รูปไงรูปถ่ายไม่มีอ่ะ
เอาแค่นี้พอแล้วขี้เกียจเดี๋ยวเดี๋ยวมันวุ่นวายไง
ไม่พอ วุ่นวายตรงไหน
ไม่งั้นเดี๋ยวคนนั้นส่งนู่นส่งนี่ก๊อปอะไรเยอะแยะ
อะไรมันมันมันความทรงจำพี่ความทรงจำ
โอเค
อ่ะโอเคคืออะไร
ไม่งั้นต้องเดี๋ยวส่งกันเอ้ย
เม็บเม็บ
ฝนตกอีกแล้ว
เม็บอธิบายดิ
ไม่ได้หรอก
ฝนตกฝนตก
ฮะ
ฝนตกอีกแล้วพักก่อนเถอะ
เฮ้ยดูดูท่านี้ดูท่านี้
ตกหนักแล้ว
ท่านี้ไว้เล่น
ฝนตกหนักแล้วพักไหม
ไม่พักไม่พัก
พักนะ
ไม่พักไม่พักแล้วแล้ว
วินมายังนี่วินเฮ้ย
เฮ้ยระวังรถระวังรถ
ล้อ
ระวังรถระวังรถ
ล้อ
ถามดิทำไมไม่มีรับปริญญา
ไม่มีนะ
รับปริญญา
ล้อ
ทำไมไม่มีรับปริญญาครับ
ฮะ
ทำไมไม่มีรับปริญญา
ต้องตื่นมาตีสามอ่ะ
อ๋อพี่พี่เลยไม่ไปเลย
อืม ให้พ่อไป
เฮ้ย โคตรเท่อะเฮ้ยโคตรเท่
จริงนะทำไม
นี่แหละ
เรื่องจริง
เออแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ข้างในต่อนะครับ
เบบกูจะเปิดเข้าไป
เฮ้ยไม่เอา
ไปพากันแล้ว
ไอ้ดากเว้ย
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวถามเพื่อนกันอ่ะ.